ไก่โคราชนะครับเป็นไก่ที่ปรับปรุงพันธุ์โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้สายพันธุ์ที่โตเร็วนะครับประหยัดอาหารนะครับเลี้ยงแค่ 2 เดือนก็สามารถจับขายได้แล้ว เทพศิริฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่โคราชแห่งหนึ่งนะครับที่เลี้ยงไก่โคราชอย่างครบวงจรนะครับตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์ไปจนถึงการจำหน่ายเป็นไก่เนื้อ เดี๋ยวไปดูวิธีการเลี้ยงไก่โคราชของเทพศิริฟาร์มแล้วก็วิธีการทำตลาดให้ประสบความสำเร็จด้วยครับ
ตัวนี้มันถูกคัดเลือกสายพันธุ์มา ชาวบ้านเขาจะเรียกไก่สามสาย ซึ่งความเข้าใจของชาวบ้านก็คือเขาจะเข้าใจผิด แต่ไก่ที่เรานำมาเลี้ยงนี่ถ้าบอกนะมันน่าจะเป็น15สายพันธุ์แล้วล่ะ <laughs> คือเขาคัดเลือกพ่อพันธุ์ เป็นพันธุ์เหลืองหางขาว ซึ่งเป็นไก่พันธุ์ของ กรมปศุสัตว์ ที่อยู่ปราจีนบุรีอยู่กบินเนี่ยไก่สายพันธุ์กบิน แล้วเอามาคัดเลือกเป็นสายพ่อ และส่วนของแม่เขาจะเอาไก่ ของพันธุ์มทสซึ่ง ลักษณะเด่นที่สุดก็คือเขาจะให้ไข่ดก นะครับ ให้ไข่ดก เนื้อนุ่ม นะครับ รสชาติอร่อย ส่วนพ่อพันธุ์จะในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างกล้ามเนื้อเขาจะดี ในเรื่องของไก่พันธุ์เอามาผสมพันธุ์กันนะครับ แล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์ มีสายพันธุ์ปู่สายพันธุ์ย่าที่เข้มแข็ง แล้วก็ทำเป็นแม่พันธุ์มาให้เกษตรกรเลี้ยงนะครับ เกษตรกรที่สนใจก็คืออย่าง concept ของผมนี่คือ ครบวงจรคือ เพาะเอง ฟักเอง ขุนเอง และสุดท้ายก็ขั้นตอนแปรรูปทำเอง ทุกขั้นตอนนะครับ สาเหตุเนื่องจากเพราะว่า ผมเข้าใจว่าแต่ละขั้นตอนที่เราทำเนี่ย chain แต่ละ chain ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกำไรทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้แล้วก็รวบทุก chain กำไรมันอยู่แต่ละ chain มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนที่ว่าไก่ตัวนี้เลี้ยงง่ายโตเร็ว มันเป็นผลงานที่เขาวิจัยออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นผลงานที่เขายอมรับมาแล้วว่า ไก่พันธุ์นี้เนี่ย สายพันธุ์นี้ของมทสของโคราชเนี่ย เลี้ยงง่ายเนี่ยคือเขาเลี้ยงเหมือนไก่บ้านได้เลย นะครับโตเร็ว กินอาหารน้อย ซึ่ง อัตราแลกเนื้อเขาอยู่ที่ประมาณ 2.3 นะครับ ของที่เขาทดลอง แต่เกษตรกรนำมาเลี้ยง บางทีเขาทำได้อยู่ 2.2 นะแต่เขาต้องมีอาหารอื่นเข้ามาเสริมอีกทีหนึ่งยังมีเรื่องของเทคนิคของแต่ละคน ผมนะ่ะหยิบเอาตัวนี้มาว่าโอเค ไม่ต้องทำ 2.3 ให้ทำแค่ 2.5 เราสามารถคำนวณต้นทุนได้ต่อกิโล นั่นก็คือกำไรเราแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ทางฟาร์มผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือ คนที่เขามีประสบการณ์หน่อยก็คือ ออกจากตู้ฟักนะเขาจะรับไปเลี้ยงเลยนะครับสองกับคนที่ยังกกไม่เป็นยังทำวัคซีนไม่ได้อะไร มันก็มีช็อตที่สองก็คือ เราจะกกไฟให้ เลี้ยงให้1สัปดาห์พร้อมให้วัคซีนให้ยาให้อะไรเรียบร้อยครบ1สัปดาห์ก็มารับไป แต่ราคามันจะ ต่างจากตัวแรกไปนะครับ ต่างจากตัวแรกไป ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ ค่าบริหารการจัดการค่าอาหารค่ายา ตกวันละ1 บาทต่อตัวนะครับก็ประมาณตัวหนึ่งก็25 บาทนะครับ
พอได้ไปแล้วต้องทำยังไงต่อครับผม
เขาจะต้องเลี้ยงต่ออีกจน ครบ3 สัปดาห์นับจากที่ของผมเอาไปด้วยนะก็จะให้วัคซีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัววัคซีนที่ให้จะเป็นวัคซีนรวม คือนิวคาสเซิลบวกหลอดลม จะเป็นวัคซีนของกรมปศุสัตว์นะครับ ที่เขา ไปขอรับบริการเขาได้ที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับ ก็ หลังจากที่เขาให้วัคซีนเสร็จก็คือ ไก่ตัวนี้จะเลี้ยงประมาณ 60 วันถึง 65 วัน น้ำหนักจะได้ตามเกณฑ์มาตรฐานก็คือ 1.1 ถึง 1.2 นะครับกิโลต่อตัวนะครับ ซึ่งถ้าเราเลี้ยงได้1.1ถึง 1.2 แล้วก็ คิด ตัว อัตราเร่งนี้เนื้อเสร็จเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ประมาณแล้วแต่ไม่ต่ำกว่า 2.3 นะครับ แต่อยู่ประมาณนี้ ซึ่ง ถ้าเราอยากทราบต้นทุนก็คือเราบวกค่าการจัดการแล้วก็บวกค่าอาหารเข้าไป เราจะรู้ว่าต้นทุน ของไก่ 1 กิโลเราอยู่เท่าไหร่ ซึ่งที่ผมทำได้เนี่ยก็ไม่เกิน 45 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเกษตรกร 55 แต่เขาขายไก่ได้กิโลละ 80 มันก็โอเค คือผลกำไรมันได้เยอะอยู่นะครับ
คือถ้าขายเป็นไก่เนื้อก็จะได้ประมาณ ตัวละ100 ถึง 120 บาทได้ไหมครับ
ต้องเป็นไก่ที่ชำแหละหรือเป็นไก่สดหลวงออกมานะคือไก่แปรรูปแล้วมันจะได้อยู่ประมาณตกกิโลหนึ่งก็ประมาณ130 บาทนะครับ
แต่ว่าถ้าวิธีการเพิ่มมูลค่าก็คือถ้าเราเอาไปแปรรูปก็จะได้มากกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ครับ ครับแต่ละเชนที่ผมพูดเนี่ยก็คือ อย่างผมยกตัวอย่าง อย่างไก่1 กิโลเนี่ยขายเป็นไก่ขนช่วงนี้นะ <coughs> อยู่80ถึง85 บาทนะครับ ถ้าเราเอาไก่ตัวนี้80 บาทเนี่ยไปชำแหละเสร็จปุ๊บ ล้วงเสร็จ มัน 1.2 ประมาณ 20%มันที่สูญเสียนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ1 กิโล1 กิโลเราทำเป็นไก่สดล้วงเราจะได้130นะครับ ออกจากตัวไก่สดล้วงเนี่ยทำเป็นไก่ย่าง สมมติว่าเราทำเป็นไก่ย่างนะก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ160ซึ่ง น้ำหนัก1 กิโลต้องขาย160เป็นไก่ย่างมันจะใหญ่มากเลยนะครับจะตัวโตมากเลยนะครับ หรือ ถ้าไม่ทำตัวนี้ก็คือ ทำแปรรูปหรือแยกชิ้นส่วน คือไก่พันธุ์นี้ ตัวอกไก่เนี่ยโปรตีนเขาจะสูง ไขมันต่ำโปรตีนสูงนะครับ ส่วนมากคือที่เขา ทำเป็น อันนี้มาก็คือในเรื่องของเอาเนื้ออกไปให้พวก นักกีฬาหรือพวกนัก ฟิตเนสหรืออะไรพวกนักเล่นกล้ามอะไรก็ต้องการเนื้อไก่ที่มีคุณภาพตัวนี้มากเลยนะครับ ตัวนี้ตกกิโลเกือบ300นะครับเนื้ออก ตามมาตรฐานจริงๆอ่ะไก่ สายพันธุ์นี้หรือไม่ก็ไก่เนื้อที่เขาเลี้ยงกันทั่วไปนะครับ จะตกตารางเมตรละ8 ถึง 12 ตัวนะครับอยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับถ้า12ตัวก็น่าจะช่วงฤดูที่มันอากาศเย็นๆหน่อยนะครับแต่ถ้าหน้าร้อนนี่น่าจะอยู่ที่8ตัวต่อตารางเมตรนะครับ8ตัวต่อตารางเมตร ที่เอาเข้าไปปล่อยในพื้นที่นะครับ เล้าหรือล็อกที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีทั้งหมด9ล็อก นะครับ9ล็อกตรงนี้ที่มาก็คือ ไก่เราจะเลี้ยงทั้งหมด8สัปดาห์ใช่ไหมครับ8สัปดาห์ที่9คือจับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงตามคอนเซ็ปต์จริงๆมันจะไม่มีเล้าว่างเราจะหมุนขายไปทุกสัปดาห์ไก่จะออกทุกสัปดาห์แล้วมันก็จะเกิดทุกสัปดาห์เหมือนกันมันจะหมุนขายให้เป็นระบบไปเลยนะครับ
คราวนี้การทำตลาดล่ะครับทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จครับถ้าเลี้ยงไก่พันธุ์นี้ครับผม
ผมแนะนำอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราจะเลี้ยงไก่ตัวนี้แล้วเอาไก่ที่มีชีวิตไปขายสู้กับไก่พื้นเมืองอ่ะ หนึ่งราคาสู้ไก่พื้นเมืองไม่ได้ สอง ชาวบ้านเขาจะเข้าใจว่าไก่สายพันธุ์นี้เป็นไก่ เขาเรียกไก่พันธุ์เนื้อ หรือไก่ที่เป็นไก่สายพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่ไก่พื้นเมืองนะครับแต่เราเวลาเราขายเราจะเน้นไปที่ว่าขายตรงที่แบรนด์ก็คือไก่โคราชนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังโปรโมทหรือสร้างชื่อและเขาก็ได้ชื่อนั้นจริงๆเพราะว่ารสชาติเขาอร่อยนะครับรสชาติเขาอร่อยแล้วมันติดตลาดนะครับ ในกลุ่มผมเนี่ย คุยกันแล้วว่าจะไม่ขายไก่ มีชีวิตผ่านช่องทางต่างๆอาจจะเป็นช่องทางธรรมชาติหรือช่องทางผ่อนปลนหรือช่องทางเขาเรียกอะไรช่องทางถาวร อย่างยกตัวอย่างช่องเม็กช่องอานม้าช่องสงำช่องตะอูอะไร จะไม่ขายแต่จริงๆมันขายได้ให้เป็นประเด็นสุดท้ายที่เราจะขาย คือเราจะเลี้ยงไก่พันธุ์นี้เพื่อมาแปรรูปนะครับ มีขั้นตอนการแปรรูปออกมาชัดเจนเป็นไก่ย่าง ไก่นึ่งหรือทำชิ้นส่วนไก่หรือจะทำไก่ ปรุงรสอะไรก็แล้วแต่ทำไปเพื่อ เพิ่มมูลค่า ในการทำการตลาด เอาคิดง่ายๆว่า คนอีสานยกตัวอย่างเช่นจังหวัดอุบลเนี่ย ร้านไก่ย่างในจังหวัดอุบลเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้าน ไม่ต้องเอาเยอะหรอกแค่สัก10 ล้าน 20 ล้านที่เข้าไปที่มันประเด็นจริงๆโดยเรานำเสนอตัวเนื้อตัว คุณภาพ นะครับทั้งด้านโภชนาการด้านไหนนี้มันจะเป็น Story ของมันเลยว่า ไก่ตัวนี้ไก่ตัวนี้สามารถปิ้งย่างได้ แล้วก็สำหรับคนที่รักสุขภาพจริงๆนะครับ มันจะไขมันน้อยมากเลย โปรตีนสูงไขมันน้อย แล้วก็รสชาติก็จะนุ่ม เนื้อนุ่มเด้งเหมือนติดสปริงเลยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจการเลี้ยงไก่โคราชนะครับเป็นอาชีพนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งในส่วนของอาหารโรงเรือนนะครับ หรือว่าการทำตลาดนะครับ ก็สามารถโทรไปพูดคุยกับคุณสุเทพได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-548-4380 นะครับ